มาหมดไปสิ้นเสียง
ใส่พี่ด้าใส่เสื้อ เดี๋ยว ก็ ก็ดี
สามสามสอง
อ่ะพรุ่งนี้ไหน
สองตัวสร้างขึ้น
ครับครับ ได้ครับ ก็หาที่ห้องหนึ่งว่างอยู่ช่วงช่วงก็จะเป็นสนาม
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเข้ามาครับ
อ้าวเป็นไงมาใหม่
ขออนุญาตแนะนำตัวครับผมชื่อนายประเสริฐนิมานสมัยครับ
อืม
มารับตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
อ๋อโอเค
ก็ขออนุญาตขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัว
ครับเป็นคนที่ไหนฮะ
สงขลาครับ
สงขลาโอ
ครับ
อ่ะ มาแล้วก็จะรีบไปอยู่แล้วนี่
ไม่ครับแล้วแต่ทางส่วนกลางครับ
มันไม่ต่อเนื่องอะนะต้องทำงานที่เนี่ย
ครับ ครับ
เป็นปัญหาหนึ่งของจังหวัดหนองบัวลำพูคือ ก็เข้าใจอยู่หรอกก็มาตำแหน่ง แล้วก็ความก้าวหน้าก็จะไปไง
ครับ
ทีนี้งานมันก็ก็จะไม่ค่อยต่อเนื่อง ถ้าอยากให้ดีก็วางอะไรให้มันเป็นเป็นระบบอะนะ
ครับ
ก็ใช้ นวัตกรรม ให้มันเป็น เป็นรูปแบบที่มันชัดเจนไปนะครับ จริงๆคนเก่าท่าน ก็เป็นด็อกเตอร์นะท่านก็เก่งในเรื่องของคอมพิวเตอร์
ครับ
นะแต่ว่าการ การใช้ข้อมูลเหล่านี้ก็อาจจะการใช้ ความรู้ทางด้าน ไซเบอร์หรือแพลตฟอร์มสร้างแพลตฟอร์มอะไรของเราขึ้นมายังไม่มี
ครับครับ
นะ ท่านจบมาทางด้านไหน
ขออนุญาตแนะนำเบื้องต้นก็คืออยู่จังหวัดสงขลาอยู่แล้วแล้วก็เมื่อปีหกสองย้ายมาเป็นผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลสาธารณภัยที่ในกรมในส่วนกลางครับ
อืมอืมอืมอยู่ส่วนกลางนั้นยัง
ก็ สี่ปีครับ
สี่ปีเนาะอืม
ครับ
ผมก็อยู่ส่วนกลางมาก่อนนะนะ
ครับ
สมัยท่านบุญช่วยนะ
ครับ
เออ รองมุกดาหารอยู่อ่ะ
อ๋อ
เออเออก็อยู่รุ่นไล่ๆกันเนี่ยแหละ แกออกมาผมก็ออกมามาอยู่มุกดาหารด้วยกัน อืม
อืม
ก็ งานปภผมอยู่กรมท้องถิ่นมาก่อน
ครับ
นะครับเคยอยู่กรมการปกครองแล้วก็ไปอยู่กรมท้องถิ่น ก็ งานปภก็ก็ก็ใกล้ชิดกันนะนะ แต่เราก็ยังเห็นว่า ไอ้ ปัญหาอุปสรรคมันก็เยอะเรื่องระบบระเบียบอะไรเงี้ยต้องแก้ หลายตัวก็ก็พยายามแก้แต่ก็ใช้เวลา คราวนี้ในในส่วนของของเราเองเนี่ย เราก็จะมีเรื่องของ ภัยพิบัติ เป็นประจำนะแต่ถามว่ารุนแรงไหมก็ไม่รุนแรงไอ้อย่างภัยแล้งอะไรก็ก็ไม่ได้ รุนแรงอะไรมากเหมือนกับจังหวัดอื่นๆนะแต่เพราะจังหวัดเล็กด้วยแล้วเราก็มีเขื่อนแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้อง ก็ต้องเตรียมความพร้อมให้ดีก็ต้อง อ มองไปที่การแก้ปัญหาที่ต้นตอมันอย่างเช่น ภัยแล้งเรารู้เรื่องเอลนีโญใช่ไหม
ครับ
เราก็รู้ว่า ถ้ามีภัยแล้งน้ำผิวดินมันช่วยอะไรไม่ได้ช่วยได้น้อย
ใช่
แก้ปัญหาได้น้อย
ใช่
แล้วชาวบ้านก็พึ่งน้ำใต้ดินน้ำใต้ดินก็หมด
ครับ
มันก็มีข้อจำกัดมันไหลไปทางไหนเราก็รู้อยู่ อันนี้เราจะไปเติมน้ำใต้ดินได้ยังไง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราไม่เติมน้ำใต้ดินอีกปีนี้ปีหน้าปีต่อไปมันลากยาวสามปีสี่ปีเอลนีโญมันก็ต้องเจอปัญหาเรื่องของภัยแล้งแน่นอนใช่ป่ะฝนทิ้งช่วง
ใช่ครับ
อันนี้จะทำไง มันเป็นหน้าที่เรามันจะมันมันเราเห็นปัญหา เราเหนื่อยแน่มันต้องเจอภัยแล้งแน่แต่เราเราจะแก้ยังไงไม่ให้มันเกิดนะ มันก็ต้องไปดูหน่วยข้างเคียงอย่างท้องถิ่น ใช่ป่ะก็ต้องไปช่วยกันให้เขา เอ่ออำนาจหน้าที่เขามีเรื่องของธนาคารน้ำใต้ดินเขาก็ต้องเร่งไป ว่าจุดกักน้ำจะเป็นระบบปิดระบบเปิดหรือไงก็ว่ากันไป เพราะชลประทานเขาไม่มาทำเรื่องพวกนี้
อืม
อ่าใช่ไหมหรืออบจอย่างเงี้ยอบจเขาก็เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่มีงบประมาณมากแล้วทำยังไงให้เขา เข้ามาดูเรื่องเรื่องเหล่านี้นะ ซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญเรื่องปากท้องเป็นเรื่องของรายได้ งบเขาเขาส่วนใหญ่ก็อาจจะมองเป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเรื่องถนนเพราะชาวบ้านนี่ถ้าถนนไม่ดีก็ร้องไว้ก่อนนะ ก็จำเป็นเพราะถนนคนใช้เยอะแต่แหล่งน้ำก็ใต้ดินก็สำคัญ
ครับ
เพราะปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ เริ่มเห็นแล้วว่าหลายหมู่บ้านเนี่ย บางที่นี่มีบ่อบาดาลห้าบ่อ ใช้สำหรับทำน้ำประปา มันแห้งหมดเหลือเหลือใช้ได้บ่อสองบ่อเอง เมื่อเมษาที่แล้ว เออไอ้นี่มันส่งสัญญาณแล้วว่าน้ำมันไม่เคยแห้งแล้วมันแห้ง เราก็รู้อยู่แล้วว่าชาวบ้านตัวนี้เขาก็ ขุดเจาะบ่อบาดาลทำเกษตรของตัวเองใช้โซลาร์เซลล์ นะสูบกันแดดออกก็สูบแดดออกก็สูบแต่น้ำจริงๆมันไม่ได้มีตลอดมันมีจำกัด มันไหลมาจากนู่นแหละเชียงคานไหลเข้ามาซึมเข้ามามันก็มีทางน้ำของมันถ้าตามแผนที่น้ำบาดาล
ครับ
และไม่มีการเติมเลยรอน้ำจากตรงนี้อย่างเดียว ยังไม่มีใครทำ ธนาคารน้ำใต้ดินเพราะฉะนั้นปัญหานี้เกิดแน่นอน ปภจะไปทำยังไงก็เป็นโจทย์อันนี้พูดถึงเรื่องของภัยแล้งหรือจะไปช่วย ไปสนับสนุนเรื่องจิตอาสา ทำ เรื่องของไฟเมล
ครับ
ใช่ไหมหรือจะไปร่วมเขาปลูกป่า นะเพื่อเพิ่มนะความชื้นนะในดินในอากาศอันนี้ก็ก็ก็แล้วแต่แต่เรารู้เราอยู่กับข้อมูล
ครับ
ใช่ปะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วจะดึงให้เขาทำได้ยังไง ก็ไม่ใช่ว่าดูแต่งานงานในในหน้าตักของตัวเองแต่ว่างานบูรณาการเนี่ย มันสำคัญนะครับก็ต้อง ก็ต้องมาดูกันนะครับมาช่วยกัน เราเห็นอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวเนี่ย มีนาเมษาเนี่ยเหนื่อยแน่ น้ำกำลังมาก็บอก ตั้งแต่ปภคนเก่าว่าให้เตรียมรถสูบน้ำหรือว่าประสานชลประทานที่เขามีไอ้ไอ้ไอ้เครื่องสูบน้ำอะนะ ก็ต้องเอาเอาเครื่องสูบน้ำพวกนี้มามาสูบเตรียมสูบไว้นะถ้าไปสูบตอนไม่มีน้ำแล้วจะสูบทำไมหน้าแล้งก็มาแย่งน้ำกัน เออมันก็แปลกนะไอ้ตอนนี้มีน้ำก็ต้องรีบสูบเข้าแก้มลิงก่อน
ครับ
ท่านก็ลองพิจารณาดูไม่ใช่งานเฉพาะ
ได้ครับ
กรอบในหน้าที่ อย่างเดียวนะคนทางใต้ก็มาอยู่นี่เยอะนะ
ครับ
มีนายอำเภอสุวรรณคูหา
ครับ
มี รองนายกเทศมนตรีเนี่ยสวัย
ครับ
มีกันยางมี ใครอะคนใต้เนี่ย
รองอบจครับ
หืม อ่ารองนายกอบจ
ครับ
ครับ
ก็ ก็เยอะมีมีหลายคนนะแกงใต้ก็อยู่เนี่ย
ครับ
ออกไปอยู่ตรงข้ามเยื้องๆอ่ะเลี้ยวขวาไปหน่อยนึงออกจากศาลากลางเลี้ยวขวาซ้ายมือ นั่นก็คนแถว สุราษฎร์นครนั่นแหละอืม
ครับ
ออกจากศาลากลางเลี้ยวซ้ายไปก็มีแกงใต้อยู่ นะ อร่อยอาหารใต้นะเผ็ดน่าดูเมื่อวานซื้อ ผมวางไปซื้ออะไรวะไอ้คุกกิ้งมา กินได้คำเดียวให้อสหมดเลย เผ็ดมากนะ
ครับ
แสบทะแสบท้องแต่ว่าก็อร่อยอาหารใต้นะอาหารสุขภาพถ้ามีผักแหนม
ครับ
ก็มาอยู่ทางนี้ก็มาเอาครอบครัวมาหรือเปล่า
ไม่ครับมาคนเดียวครับ
มาคนเดียวนะ ก็ทุ่มเทได้
ครอบครัวยังอยู่สงขลาครับ
เออก็ทุ่มเทได้ นายอำเภอสุวรรณคูหานี่เขาเขาเดือนที่แปดแล้ว
อืม
ยังไม่ได้กลับบ้านเลย
อ่า
เออเมียเขาก็ส่งไลน์มาแล้วบอกให้ไปบวชลูก
<laughs>
เอาว่าปัญหามันเยอะ
ครับ
ปัญหาเรื่องยาเสพติดปัญหาเรื่องของผู้ป่วยจิตเวชนะนะ
ครับ
มันเยอะมาก ก็ ประมาณผู้ป่วยนี่ ในข้อมูลฐานข้อมูลหมอก็ประมาณ ห้าพันห้าร้อยสามสิบ คน
ครับ
ป่วยจาก เป็นโรคจิตจากยาบ้าก็ประมาณ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด คน
โอ้เยอะ
อันนี้ที่มีอยู่ในฐานข้อมูลนะไอ้ที่มันไม่มาหาอีกก็เยอะ
เยอะ
ก็ ทำงานที่นี่ก็ต้อง ศึกษาข้อมูลหน่อยหนึ่งมันก็มีรายละเอียดอะไรเยอะอยู่ แล้ว
รับปฏิบัติครับ
ไม่หมูเออไม่หมูนะแต่ก็
ครับ
ก็ต้องก็ต้องเร่งทำมันมีความท้าทายอยู่
ครับ
คือหนึ่งมันจนอันดับเจ็ดสิบหกของประเทศเหนือกว่านราธิวาสการท่องเที่ยวในรายได้อันดับที่เจ็ดสิบเจ็ดของประเทศ ต่ำที่สุดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่งานของหมูไม่ใช่มาทำงานเป็นหัวหน้าส่วนเหมือนข้าราชการทั่วไป ไม่ใช่ มีโอกาสขึ้นมาเป็นหัวหน้าส่วนแล้วก็ โชว์ฝีมือให้เต็มที่เลย นะผมยินดีนะมีข้อคิดอะไรดีๆก็มาคุยกัน
ครับ
จะประสานจะอะไรก็ ก็ก็มาบอกกันทำเพื่อเพื่อส่วนรวมนะ โอเคนะยินดีต้อนรับนะครับ
ขออนุญาตนายขออนุญาตขอพรครับ
ครับ ครับก็ขอให้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่นะครับแล้วก็ ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ย เพราะว่าอันนี้จะเป็นกรอบคุ้มครองตัวท่านนะนะ พยายามปรับปรุงก็ ไม่ไม่จำเป็นต้องเห็นดีเห็นงามด้วยนะครับผมอยู่นี่ผมก็บอกแล้วว่าผมไม่มีเรื่องกติกาอะไรทั้งสิ้นงบประมาณลงแล้วก็ลงไปใครขอให้ทำเต็มที่ให้ได้คุณภาพไม่ต้องมาเกรงใจ ทำให้ได้นะทำเพื่อส่วนรวม แล้ว ท่านเหลืออายุราชการอีกกี่ปี
สองปีครับ
สองปีเขาทิ้ง ฝีมือเอาไว้นะครับ
ครับ
ผมก็ปีหน้านะเกษียณก็ทำให้เต็มที่นะครับเราก็ พอถอดหัวโขนแล้วเราก็สบายใจนะเดินทางกลับมาเมื่อไหร่ก็ภูมิใจนะว่าเป็นผลงานเราก็ช่วยๆกันนะครับผมครับ
ครับขอบคุณมากครับ
การสังคมเวลาของ